ส วัสดีครับผมวันนี้เรามาเปลี่ยนแนวกันบ้างนะครับผมตอนแรกผมเคยเล่นจากในในคอมใช่ไหมผมเคยเล่น Cabal Extreme นะฮะตอนนี้ลองเปลี่ยนมาเป็นเอ่อ Cabal Mobile หรือว่า CabalM นั่นเองนะครับผมก็ถ้าใครสนใจเล่นเกมนี้ก็ไปดาวน์โหลดได้ที่ App Store และ Play Store นะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับผมติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook Cabal Mobile นะครับผมมาฮะเริ่มกันเลย ไปกรุณาสร้างตัวละครนี่ มีอาชีพ Warrior อ่าก็ก็จะเหมือนเหมือนกันครับผม Wizard Wizard นี่น่าจะเป็นเอ่อพ่อมด Force Force นี่คืออะไรอ่ะมีโล่ด้วยมีโล่แล้วก็มีดาบ Gladiator อ๋อ Dark Mage เฮ้ย Dark Mage มีพ่อมดแบบสาย dark อย่างนี้เหรอแล้วก็มีดาบคู่อ่าดาบคู่ ก็มีธนูนักธนูอ่านักธนูแล้วก็มี Force Blade ดาบเดี่ยวแบบไม่มีโล่นะฮะโอ้มีโล่หน่อยๆอันเล็กๆครับผมแล้วก็มี Force Gunner อ่ามี Force Gunner มือนักมือปืนมือปืนเฮ้ยเขาบอกว่าเล่นง่ายมากเลยเหรอนะ เล่นเป็นผู้หญิงดีกว่าเปลี่ยนรูปร่างก่อนหน้าตาจะเป็นยังไงนะอุ้ยนี่นี่หน้าร้ายๆนี่ครับผมหน้าร้ายๆอย่างนี้ต้องต้องจัดไปนะฮะทรงผมเฮ้ย dreadlock แม่นี่ต้องทรงนี้เลยผมสั้นหน้าม้านะครับผมน่ารักสดใส นะครับผมแดงดีกว่าอ่ะปึ๊บใส่ชื่อตัวละครว่าน้องจึงปัง อ่าตัวละครชื่อว่าน้องจึงปังจัดไป ดาวน์โหลดเกมได้ที่ไหนเหรอครับสำหรับใครที่อยากโหลดเกมมาเล่นเหมือนกันนะครับผมดาวน์โหลดได้ที่ App Store และ Play Store นะครับผมเป็นเกมในโทรศัพท์นะฮะถ้าสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็เข้าไปที่ Facebook Cabal Mobile นะครับผมเข้าไปที่แฟนเพจ Cabal Mobile นะครับผมไปน้องจึงปัง นี่น้องจึงปังเป็น Dark Mage Dark Wizard นี่ไป น้องจึงปังของเราเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะเอ้ยมันก็คล้ายๆใน Extreme เว้ยแต่มีของรางวัลแจกอันนี้ด้วยครับเริ่มแรกนะครับผมกด quest ได้เลยนะฮะไปที่ quest ไปพบพ่อค้า เฮ้ย warp ไปได้เลยคือถ้าเป็นในในในคอมมันจะเดินเอาต้องเดินไปอย่างเดียวเราต้องเดินเองแต่ในนี้เรา warp ได้เลยนะครับผมก็แค่กดเอ้ยทำ quest ง่ายมากครับทุกคนสอนอะไรอะ ใส่ใส่หัวกะโหลกใส่เข้าไปอ่ะใส่แล้วเคลียร์ โอเคโอเคเรียบร้อยแล้วก็ warp ไปเลยนะฮะ ง่ายมากง่ายมากง่ายมาก น้องจึงปังกำลังทำ quest อยู่นะทุกคนไป quest ต่อไปครับ ง่ายมากโคตรจะง่ายไปครับ quest ต่อไป เฮ้ยผมว่ามันมันมันเป็นเกมที่เล่นง่ายแล้วก็ไม่ต้องอะไรมากครับผมฟาร์มนี่ได้รับของแล้วเห็นปะผมก็ผมพยายามจะเก็บเวลให้ได้ไวที่สุดนะฮะจะไปไวๆเลยนะครับผมเก็บเวลให้ไวที่สุดนะครับไปเก็บเวลให้ไวที่สุดอ่ารับของไปรับของวัดของรางวัลไปอ่าน้องจึงปังเรา stat แนะนำอ่าโอเค up ของ up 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 ไปเลยโอเคเลเวลเรา up แล้วเราก็ไป quest ต่อไปเฮ้ยมัน warp ไปเลยอ่ะ เนี่ยมันดีตรงเนี้ยมันคือมัน warp ไปเลยอ่ะ เออไป อะไรคือ quick เข้าใจแล้วไปก่อนนะไปครับเรารวบไปเลยฮะ ไป ยืนยัน warp ไปสู้นะฮะไป แล้วก็แบบ สู้แบบ automatic นะฮะเออเว้ยดีดีอ่ะดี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 ใช้ skill แบบ automatic เสร็จแล้วเราก็ warp กลับไปรับ quest เหมือนเดิมนะฮะ เออเจ๋งว่ะ อันนี้เนี่ยกูเวลไวละอย่างเงี้ย ได้ quest แล้วซื้ออ๋ออันนี้มันซื้อ skill ซื้อหนังสือ skill นะฮะไปนี่เป็นสอนเป็นการสอนเริ่มต้นนะฮะก็จะเป็นระบบการสอนการนู่นนี่นั่นว่าไปนะฮะเฮ้ยอันนี้กล่องอะไรเอ่ย Mystery Box เปิดฟรีด้วยเหรอ เปิด อ๋อต้องเติมเงิน นะครับก็จะมีให้เติมเงินได้ของรางวัลอะไรต่างๆมากมายเลยนะครับผม ได้รองเท้าแล้วติดตั้ง ได้แหวนแล้วติดตั้งได้นี่แล้วติดตั้งเออเว้ยใส่ง่ายมากเลยฮะ ดีดีครับดีได้นี่แล้วใช้ ไปให้หมดทุกอย่างมีอะไรเราก็ใช้ให้หมด อะไรเอ่ยจดหมายทางกิจกรรมรับทั้งหมดยืนยันและเราได้ของในตู้นี้มีอะไรบ้างเอ่ย เฮ้ย ลองใช้ดูจะเกิดอะไรขึ้น เราก็ใช้ โอ้ย อ๋อมันเหมือนอัพเวลเหมือนอัพเวลเราอันนี้ใช้ใช้แล้วเกิดอะไรขึ้น อันนี้คือเพิ่มความโกรธมีโอกาส maximum เอช พี จำนวนมากอ๋อ โอเคเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ใช้ใช้อันอื่นบ้างโอ้ยชุด ได้ชุดด้วยโอเคครับสวยงามเฮ้ยเวลสี่แล้วแป๊บเดียวไปครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยไปเรื่อยวันนี้น่าจะเวลร้อยได้อยู่ฮะวันนี้นะครับไปอย่างไวนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยได้ได้ของมาเพียบใส่ดิต้องใส่ดิอย่างเงี้ยต้องใส่ใช่ป่ะต้องใส่ให้หมดอ่ะ เอ๊ เฮ้ยนี้เราต้องใส่ด้วยป่ะเนี่ย เพิ่มเนี่ยใส่ดิ จะใส่ นี่ก็ใส่ อุ้ยเวลห้าแล้วครับ อย่างไวอะฮะแต่เราได้ quest แล้วเราไป quest อื่นต่อดีกว่าจะได้ไวๆเฮ้ยเล่นง่ายครับสำหรับ Dark Wizard ของผมนะฮะอุ้ยเล่นง่ายมาก ไกล skill ยิงไกลไปไป warp ไปได้เลยครับไม่ต้องเดินไปนะฮะสำหรับ Cabal Mobile เรานะฮะเนี่ยเป็นไง แน่นอนจบ quest รับรางวัลพิเศษ เริ่มภารกิจได้เลยเนี่ยไปไหนก็ได้อะอาทีเนี้ยมันเล่นง่ายครับมันเล่นง่ายมากฮะลองโหลดเข้ามาเล่นดูกันนะครับผมสำหรับ Cabal Mobile นะฮะก็ได้ทั้ง App Store และ Play Store เลยนะครับผม ไปฆ่ามัน ยิงมัน ยิงมัน ยิงมันเข้าไปไอ้ลิงบ้าต้องยิงมันไอ้ลิงบ้า เจ้าลิงบ้าต้องยิงมันไปเรื่อยยิงมันไปเรื่อยเอ้ยมันไม่ตายอะยิงมันเออดีมาก ยิงมันเข้าไป ยิงมันเข้าไป ยิงมัน ยิงมันพอแล้วได้ quest ครบแล้วไป quest อื่นต่อ ไปไป เฮ้ย เข้า dungeon ได้เข้าร่วม dungeon battle level up ทดสอบจัดการปีศาจโดยมีผู้ช่วยเหลือจัดไปครับแต่คนนี้จะมาช่วยข้าเหรอจะมาช่วยข้าหรือเปล่าล่ะ โอ้ตีมันสิ เออ เออ เออเนี่ยยิงอยู่ไกลได้ยิงไกลก็ยิงไกลสิหวะ โอเคเรียบร้อยเคลียร์ dungeon เสร็จแล้วออกได้ไปโอเค Are you ready ไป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 ช็อตมารับ quest แล้วก็รับของรางวัล อุ้ยเวลเท่าไหร่แล้วเวลแปดแล้วไปไปอย่างไว เฮ้ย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  skill rank skill เพิ่มขึ้นเหรอ ไป จัดการมัน จัดการมัน จัดการมันเอ้ยตัวใหญ่ยิงมันเออยิงอย่าให้มันเข้าใกล้เราเออ เออดีมาก เอาให้ตายดิเฮ้ยทำไมไม่ตายวะเออแม่งบล็อกนี่ว่ะมึงอย่านะมึงอย่านะอย่านะมึงอย่านะโอเคเค dungeon กลับบ้าน เค dungeon กลับบ้านได้ ไปรับรางวัลพิเศษครับผมได้ skill พิเศษนะฮะ ใช้ไปเลย เราไม่ใส่ skill ไปแล้ว อ่า ได้ buff เหรอใช่ไหมใช่ buff ใช่ไหม ไปไปต่อไปเลยดีกว่า ไปคือระบบการเล่นของ mobile จะแตกต่างจากระบบการเล่นของคอมก็คือ มันจะ warp ไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องเดินครับผม แล้วมันก็สามารถโจมตีแบบ auto ได้ด้วยนะฮะนี่ฮะ เออแล้วก็เดินไป ฆ่าแบบ automatic ใช้ไป skill เฮ้ย skill อะไรอะ ใส่ให้หมดอะไปจบ quest แล้วก็ไปทำ quest ต่อไป เริ่ม quest ต่อไปได้เฮ้ยทำไมมันอ๋อมารับเอารับ quest นี้ก่อนนี่หว่า ว้าไปเลยจัดการมัน จัดการมันซะ จัดการมัน จัดการมัน หมาลายเสือยิงมัน ยิงมันนั่นแหละเอ้ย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 ได้ชุดอะไรครับเนี่ยอุ้ยชุดนี้บวกอย่างเยอะ บวกอย่างเยอะของดีของดีของดีจริง ไปจบ quest นะครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ CabalM นะครับผม Cabal Mobile นะครับผมถ้าใครอยากจะลองเล่นดูนะครับผมก็เข้ามาโหลดกันได้ที่ App Store และ Play Store เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้แคปชั่นนะฮะกิจกรรมข่าวสารต่างๆของเกม Cabal Mobile นะฮะก็ไปติดตามกันได้ที่แฟนเพจ Cabal Mobile นะครับผมนะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับผมไปโหลดเล่นกันเยอะๆนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ